เก็บผักเออ
ใส่คุมตาเจ้า
ใส่คุ้มตา <laughs> สิใส่คุ้มตาอ้ายกับคุ้มตาเขียวเลย <laughs> น้องว่าใส่คุ้มตาเจ้าได้ว่าซั่น
เอ อ
มื้อนี้ครับเก็บผักอันนี้
แบบนี้
มาช่วงนี้นะงามแหละครับผักบ่แม่นเอ้อคนก็งามเหมือนกัน แล้วแล้วบ่อีหล่ะ
แล้วแล้ว
ไปซั่นไปไปเขาครัวครับจักหน่อยบ่นายเราสิเครียดเด้อปาดเฮ็ดเนี่ยส่งน่ารักแท้เอาสิเมื่อป้าแท้แล้วบัดนี้
เมื่อป่าอะไร
แม่นอันนี้อ่ะเอาไว้ซื้อบัตรเติมเงินโทรหาผู้บ่าวเด้ออีหล่ะเฮ้ยบ่แม่นยิงป้อม
เออ เลยขอบใจ
ก็ได้ซื้อกินเด้อก็คือเอ่อให้เพิ่นครับพอได้ยังเกาะพอได้เอ่อจากย่ำเล่นโทรศัพท์เนาะ
แม่
ต้องซื้อบัตรละเก่าเนาะ
ครับ
หรือว่าไผบ่อยากให้น้องซื้อบัตรละเก่ากะย่ามเขามาหาน้องก็ซื้อมาจากแพงหนึงก็ได้เนาะน้องเนาะ
โดยได้ <laughs> ซื้อมาเลย
<laughs> ซื้อมาเลยเนาะ
แมน
เมื่อป้าแท้เนาะโอกาสหน้าอ้ายสิมาแวะเด้อ
โดย โดยมาได้ตลอดจ้ายินดีต้อนรับจ้า
โดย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  ก็คือเงินที่เอาให้น้องนี่ก็นี่แหละครับ หลายคนผสมประสานกันไปเนาะทุกคนเนาะว่าจะเป็นบ่าวนายบ่าวหวดก็ร่วมกันมาแล้วก็เอาให้น้องครับพอได้เป็นซื้อแนวกินแนวอยากเนาะ
ให้เท่าไหร่
โดย
ให้สองแสน
อย่างนี้เราบัตรละเก้าอ้ายมีสองใบอ้ายแบ่งให้เจ้าใบหนึ่ง
เอาใส่ราคา
อ่ะ
เอาอุ้ย
ถอดไฟเลย
อุ้ยลาโตคือเบาๆว่าเอาล่ะโตกับบัดย่ำเล่าเมื่อล่ะโตมาเอามาให้อ้ายแหม่
อุตส่าห์สิเล่นมุกนะ
เทื่อหน้าโตโตต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อเทื่อหน้าเด้อได้เก็บไว้แหละบัดอ้ายเมื่อเอาให้อ้ายสิแม่
อ๋อได้ได้ได้
โอเคเนาะเข้าใจเนาะโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคนครับมื้อนี้ก็อยู่เฮือนพักหม่องเก่าหม่องเดิมเนาะถ้าเฮามาเมืองอาสาพรนี่เฮาก็สิพักอยู่นี่เป็นประจำเลยอย่างแรกคือห้องห้องห้องพักสะอาดแล้วก็สัญญาณเน็ตเราดีแน่เนาะเวลาตัดต่อคลิปก็บ่ได้ปวดหัวปานใดเนาะจักหน่อยก็สิออกเดินทางไปบ้านน้องเดินครับอ่าสิไปหาน้องเกดเนาะเพราะว่านัดน้องไว้เพราะว่าบ่ได้ไปหาเพิ่นประมาณเดือนปลายแล้วเนาะก็เลยสิไปแวะเล่นนำเพิ่นเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ไปแวะแล้วแหละแต่มื้อนี้ก็สิไปแวะอีกเทื่อนึงครับนัดเพิ่นว่าเฮาไปอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันเนาะเพราะว่าเช้าบ่ทันได้กินข้าวก็สิไปกินข้าวอยู่เรือนน้องเนาะทุกคนเนาะนะครับบรรยากาศเรือนพักนะเงียบสงบดีครับเรือนพักนี่แล้วก็
เข้าใจ
Wi-Fi ดีนะ Wi-Fi ถือว่าใช้ได้เลยแต่บางบางเรือนพัก Wi-Fi เพิ่นสิบ่ค่อยแรงนะอยู่นี่แรงแล้วดึงสองเครื่องเลยว่าซั่นอยู่นี่เครื่องนึงแล้วก็อยู่พุ่นเครื่องนึงทุกคนพักอยู่มุมพุ่นก็ได้คือกันแล้วนายก็สิออกเดินทางครับตอนนี้กำลังถาเบานายแล้วตื่นอยู่ครับแล้วบ่ทันตื่นอยู่สิเก้าโมงแล้วบ่ทันตื่นนอนอยู่ถาเพิ่นซะก่อนว่าสิถ่ายบรรยากาศการเดินทางให้ทุกคนเบิ่งแต่บ่ได้ถ่ายซ้ำเพราะว่าเฮาโหลดคลิปบ่แล้วทุกคนเลยกำลังโหลดแล้วเมื่อกี้นี่พอดีมาฮอดเฮือนน้องพอดีลูกน้องเราครับลูกน้องเราพรวนดินให้เป็นพรวนเลยนี่ป๊าดโถมุนอุ้ยปุ้ยเลยมุนอุ้ยปุ้ยเลยเดี๋ยวเอิ้นน้องกันเด้อทุกคนเด้อจักอยู่ทางใดแล้วตอนนี้ บายดีน้องล่ะ
สบายดี
ปาดเบิ่งทุกคนมื้อนี้สูตรแล้วนะ ต่อเนาะเฮ้ยเป็นตาหักเนาะ สูตรกับคนผู้ดีกันเลยงามมาเลยครับ
เขาจะคือ
เสือกับ
นอนตาม
สินเข้ากันเลยเนาะ คักเนาะหมุนตัวให้อ้ายเบิ่งนิดนึงเด้อหั่น ปาดครับแห้งหมุนตัวแห้งสับครับยายแล้วก็ยิ้มเปื่อยๆอยู่แล้วภูมิใจร้านเราสับหลายสับเพิ่งเนาะยายเนาะ สับเพิ่งแปลว่างามหลายมื้อนี้เจ้าสิเฮ็ดหยังสู่อ้ายกิน
ก็มีต้มป่าทอดไข่นี่
เฮาบ่ต้องเฮ็ดเฮาบ่ต้องเฮ็ด
เฮาเป็นคนเบิ่งได้
เฮาเป็นคนเบิ่งเฮาเอาเอาบ่าวไทยมาเฮ็ดสู่กินเนาะ
<laughs> แม่น โดย
เยอะมากเลยไปตลาด
เดี๋ยวเฮาต้องแกงแล้วเนาะอีหลาเนาะ
ได้
โอเคโอเคถาเบิ่งน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ บ่าวไทยคนใดเนาะถาเบิ่งน้ำกันเด้อ
อ่าหิวน้ำไม่อายบ่
แม่น
อ่าใส่สินครับน่ารักขนาดเลยครับน้องเกดครับ น้องเกดสาวบัวไทยสาวบ้านน้องเดินเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตครับเอาน้ำมาให้อายบ่
แม่น
มื้อนี้เจ้าสิเฮ็ดหรืออ้ายสิเฮ็ด
มา ถ้าอายเฮามายืนเบิ่งเพื่อกำลังใจซื่อ
เอาถามอีหลีเคยเฮ็ดอยู่บ่
ๆเคย
อ่านั่งนั่งนั่ง
นั่งเบิ่งเด้อมื้อนี้
อืม
แค่เจ้านั่งซื่อๆอ้ายก็มีกำลังใจแล้วล่ะ
อ่านั่งให้กำลังใจซื่อๆค่ะ
น่ารักบ่ครับนางเอกครับน่ารักน่ารักเลยผมเคยมาถ่ายอ่ะ อี พี ก่อนหน้านี้ครับย้อนกลับไปเบิ่งได้ครับ เดี๋ยวอ้ายสิคั่วให้เด้อ
ได้
เสร็จแล้วก็อ้ายสิลาบให้กินแซ่บๆเฮ็ดแบบเผ็ดๆแซ่บๆเลย
ได้เลยมื้อนี้สินั่งเบิ่งท่ากินซื่อๆดอกบ่ซอยเพิ่นดอก
ได้ เจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยังมากเจ้าเฮ็ดนั่งยิ้มงามๆก็พอแล้ว เอฟ ซี อ้ายก็เขาก็ดีใจแล้ว
โอ้เป็นครั้งแรกได้เนาะ ส่วนหลายน้องน้องเกดได้เป็นผู้เฮ็ดให้กินได้
เอ้าบ่าวไทยมาเฮ็ดกับข้าวให้สาวลาวกินได้
อีหลาอีหลาแล้วเว้าเล่นซื่อๆมีดน่ะเก็บไว้ซะก่อนแล้วเว้าเล่นซื่อๆโอ้แล้วบ่เล่นด้วยแล้วได้บ่าวเอ้ย
ไม่ค่ะเราไม่เล่นด้วยแหละ
เอ้า
แม่นบ่เล่นนำ
ระวังเด้อเจ้า
จริงจังเลย
แล้วเด้อจริงจังเลยได้นี่
โอ้ยนี่เด้นี่
ยายอ้ายก็จริงจังกันได้ เอามามา
<laughs> น้องจริงจังแน่น้องบ่เล่นนำแล้วได้บ่าว เมนูบ้านๆครับ บ่าวไทยมาเฮ็ดกับข้าวให้น้องเกดกินทุกคนเลยเพิ่นเว้ากับเฮาตั้งแต่เมื่อคืนนี่อ้ายว่าซั่นเจ้าจะให้น้องเฮ็ดเด้อว่าซั่นเฮาอยากโชว์ฝีมือให้น้องกินว่าซั่นสิเอาแบบแซ่บๆจนน้องติดใจเทื่อหน้าน้องต้องโทรไปหาว่าอ้ายมาเฮ็ดกับข้าวให้กินแหน่เพิ่นว่าจังซั่นได้เกดเอ้ย
อ้าว อืมบ่บ่แม่นน้องสิว่าอ้ายมื้อหน้ามาข้อยเฮ็ดเอง
โอ้ยเฮาว่า <laughs> อย่าอย่าใส่เกลือหลายเด้อบ่าวเด้อมันสิเค็ม ถ้าเบิ่งครับฝีมือบ่าวนายเฮาก็น่าสิได้กินฝีมือเพิ่นเป็นเทื่อแรกนะสำหรับปลานะแต่ส่วนมากสิกินตำบักหุ่งแล้วก็ลาบเป็ดบ่าวลาบเป็ดเนาะ ส่วนมากครับเพิ่นสิเฮ็ดเมนูนี้มื้อนี้เพิ่นว่าอยากโชว์
เจ้าเชื่อบ่อ้ายตำแซ่
ฝีมือให้สาวกินว่าซั่น
บแซ่บเลย อ้ายเป็นคนมักตำ
แม่นบ่
มาเฮาน่าเป็นคนแซ่บแหละเฮา
แม่นบ่
อืมบ่แซ่บเท่าน้องดอก
แม่น แม่น
บ่เชื่อ
ต้องลอง
บ่เสียต้องลองน้องว่ะ ป๊าดทุกคนเลยผักหอมที่ที่เฮามาทวงกันสุดก่อนนะเนาะเกดเนาะ
แม่น
ว่าอ่าน้องปลูกอยู่แต่ในนี้เนาะแล้วมันมันกระจายไปไกลนะงามแล้วได้ครับทางหลังน่ะเป็นเริ่มเริ่มสิเป็นดอกแล้วทางหลังนะ
แม่น
อันนี้ดอกมันบ่นี่นะ
แม่นดอกมันเลย
อืมยังไงพุ่นน่ะอันนี้ดอกมันเฮาเฮ็ดเฮากินได้บ่
ก็ได้กินได้อยู่
อืมกินกับลาบปลากับลาบปูนี่เนาะ
โดย
อืม
เอาเอายอดอ่อนมันดอกอ่อน
นี่ครับ น้องเก็บครับงามงามทุกคนเลยมีหลายอีหลีได้พุ่นน่ะแสดงว่าอันนี้นะพอมันแก่แล้วเฮาเก็บในมันน่ะไปปลูกปีหน้าได้บ่
ได้แต่ว่าเราบ่ได้เก็บมันเลยแต่มันหล่นแล้วมันเกิดเองเลยอันนี้นะบ่ได้ปลูกเลยได้นี่นะ
เอ้า แท้
แท้แต่ก็ปลูกน้อยน้อยหนึ่งสองสามเบนแล้วมันแตกออกมา
โอ้คล้ายๆว่าอาที่มันกระจายเนี่ยก็คือพอมันแก่แหละเจ้ากับป้าให้มันหล่นในนี่เลย
แม่นบ่ได้สนใจเลยมันแก่แล้วก็ฝนตกมามันหล่นแล้วก็ย้ายมาแถวนี้ แต่เก่าแถวนั้นเต็มเบิดเลย
อืม บัดฝนตกมามันก็เกิดเอง
อันนี้รกไปแน่ แม่นมันก็ขึ้นเองเลย
ขึ้นเองเนี่ยทุกคนงามๆเลย
นี่ก็แบบผู้เราจะได้ก็มาเอาไม่ได้ขี้
โอ้ไผอยากได้ก็มาขอได้
แม่นบ่ได้ขายขาย
บ่อันนี้บ่ได้ขายเพราะมันหลายบอกคือจังได
มันหลายโพด
มันหลายโพดก็เลยขี้คร้านดกขาย
แม่นรกขายแน่ แต่ก็มีรกขายอยู่แต่ว่าบ่ได้
อืมก็มีบ้าง
โดยแม่น
อืม ผักก็งามทุกคนเลยคนก็งามนะทานางแล้วตกมอกอยู่เนี่ยตาหักแท้ใส่ใจก็ได้แต่มอง
แม่น
ใส่มองก็ได้ปลา
แม่น
แม่นบ่อันนี้เพิ่นเก็บผักครับเก็บผักเออ
ใส่คุมตาเจ้าเลย
ใส่คุ้มตาสิใส่คุ้มตาอ้ายกับคุ้มตาเขียวเลย
<laughs> เอ
น้องว่าใส่คุ้มตาเจ้าได้ว่าซั่นมื้อนี้ครับเก็บผักอันนี้
๊ แบบนี้
มาช่วงนี้นะงามแล้วครับผักบ่แม่นเอ้อคนก็งามเหมือนกันแล้วแล้วบ่อีหล่ะ
แล้วแล้ว
ไปซั่นไปไปเข้าครัวครับจักหน่อยบ่นายเราสิเครียดเด้อ
เกลียดอะ
อืมเราเครียดแล้วว่าซั่น
เกลียดอะมีกองนำ
อืมเฮ็ดคนเดียวบ่ปากบ่ติงอยู่พุ่น
เมื่อยเด้
เป็นกำลังใจที่ดีให้นะคะ
เมื่อยเด้ครับเฮ็ดผู้เดียวครับผู้หายมาเบิ่งนำเลยเมื่อยอีหลีไปไสบัดนี้
ไปล้างผัก
ได้หยังมา โอ้ผักสผักผักสองหน่อที่ไปล้างผักเก็บมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ผักอันนี้หอมเลยครับบ้านเจ้าห้องเขาอย่างนี้
อันนี้นะ
อ่า
อะไรวะหอมห่อ
หอมเปรย์เหรอวะ
หอมห่อหอมปีก็ได้
นี่เด้หอมเปรย์เนาะ
อืม
แต่ละบ้านจะเอิ้นบ่คือกันนะครับบางบ้านก็ถ้าแม่นว่าคนคนไทยแท้เนาะมันจะว่าอ่าอิหยังก็ผัก
ผักชีใบเลื่อย
ผักชีไอ้ชีบ่เรือบ่
ผักชีใบเลื่อย
แมน
ผักชีฝรั่งบ่ได้บ่
บ่ได้
เอาผักชีไปเรื่อยบ่
ไม่ ใช่
อ้าวบางคนว่าผักชีฝรั่งตัวใดตัวนี้เหรอวะ
บ่แน่ใจอันนี้มันขางมันคือเลื่อยเด้เขาเอิ้นผักชีใบเลื่อย
ตัวนี้แหละตัวนี้ อ่าผักชีไปเรื่อยโอ้ใช่อ่ะไปไปล้างไปล้างไปล้าง
นะ
อืม
มันเขามายืนเบิ่งเธอกำลังเจอแล้วเป็นไรคนนี้
อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจังลบมาใหม่เดี๋ยวจังลบมาใหม่อืม
เออ
เฮ็ดหยังฮะ
ล้างหัวซิเคอร์
อืมน้องเฮ็ดกับข้าวเป็นเด้ครับน้องรู้ว่าขาดอันนั้นขาดอันนี้น้องก็ไปเอามาให้ครับตอนนี้เราเหลือหัวหัวสิไคร้ครับบ้านเพิ่นฮ้องหัวสิเคอพู้นนะ
หัวซิเคอร์จ้ะ
หัวสิเคอ
แม่
มาล้างมือให้นำซั้นจักบาท อืมโอเค มา ขาดบ่ได้ครับ
ขาดบ่ได้
เฮานะเอากระทะทอดไข่น้องไปคั่วบักพริกน้องก็เลยจำเป็นต้องนำมาล้างทุกคนเลย
แม่น
เพิ่นจะเอาไปไปอันนั้นก็ไปทอดไข่เนาะ
ทอดไข่
ทอดไข่สุกินครับเพิ่นบ่นี่ เอากระทะมาล้างครับตะหลิวเฮาเอาไปอ่าคั่วพริกเมื่อกี้นี่ ผู้ดีเนาะแสงผู้ดีงามเลยครับน้องนางกับผู้ดีน่ารักเลยผู้ดีสวยเลยเนาะ บรรยากาศแบบบ้านๆทุกคนเอ้ยหาเบิ่งยากแหละ วิถีชีวิตสาวผู้ไทยนี่ก็แบบนี้ทุกมื้อบ่
แบบนี้คู่มือเลย
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแบบนี้ทุกมื้อเนาะ
โดย
แต่ยามมื้อแลงคือได้ยินว่าจะบ่กินข้าว
เราบ่ค่อยกินข้าวตอน
ตอนแลงจะบ่กินแต่ว่าหากเฮ็ดให้พ่อให้แม่คือเก่าเนาะ
แม่น
เฮ็ดให้ยายกินให้น้องกินเนาะ
แม่นเพราะว่าส่วนหลายซุมเรากินแล้วมีแต่นอนแล้วก็เลยแบบบ่ค่อยได้กินตอนแลง
อืม โอ้ตอนแรกก็ก็กินก็มีแต่นอน ก็เลยตอนแรกก็เลยบ่กินซะให้มันแล้วเรื่องไปเนาะ
แม่น แม่น
บ่เป็นกระเพาะติ
บ
บ่เป็นบ่เป็น
่
เป็นแต่คนงามน้องว่ะ กระเพาะว่าเป็นเป็นแต่คนงาม แล้วล่ะครับไปแล้วมานี่
มานี่ให้ใส่แน่เมื่อย
อิหยังล่ะ
มานี่มานั่งอยู่ให้งามๆแล้วบาดนะดู มาทากับเขาวมันแสบ วี
มีเลย
วีเลย มันติดแล้วล่ะหาวีอีก
น้องวะมันก็สิเต้นใส่เฮาแล้วไฟว่าซั่น
บังคับใส่
แม่นบ่บ่ฮ้อนจักเทื่อเลย
นี่ใส่หยังเนี่ยบ้านเจ้าทอดไข่
ใส่ใจ
ใส่ใจ
อันดับแรกใส่ใจน้องว่ากล้องคอยเปิดกระข้างทีมมือซื้อเนาะ
ใส่ใจ
<laughs> ลืมลืมเลย
อิหยังเกาะมาบอกใหม่มึงดูใส่หยังเนี่ยไอ้บ่ได้ยินบ่หั่นนี่
ฮะ ใส่ใจ
ใส่ใจน้องว่า
แม่น
เอาใส่ใส่ใส่ใจเนี่ยเจ้าบ่ต้องใส่ละไอ้ใส่ผู้เดียวเอง
ไป โลดเนาะ
ใส่ไปเลย ตามสูตรเจ้าโลดไอ้ตอกให้ซื้อ
ไปให้อันนั้นแล้วกัน
ฮะ ยังก็
ตอกใส่แล้วก่อนเดี๋ยวจังปรุง
อ๋อ อยากเฮ็ดเด้ออยาก อยากโชว์ฝีมือให้สาวลาวกินนะ คือถ้วยน้อยแท้วะ
ได้อยู่
เนาะได้เนาะ โอ้ย คันมันนัวก็อย่าว่ากันเด้อ น่ารักเลยครับน้องเกดครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นถนัดที่สุด เจ้าฮู้บ่บ่ฮู้ว่าอิหยัง
เนี่ย
นี่แหละทอดไข่กับต้มหมี่แหละ
โอ้
อืมแม่น
เป็นที่สุดหนักที่สุดตื่นขึ้นมานี่ ปกติเราเฮ็ดกับข้าวกินบ่ปกติ
หึ
ปกติเราเฮ็ดกับข้าวกินเองบ่
เฮ็ด
อืม
แซ่บได้น้องเกดเฮ็ดได้
พ่อแม่กินได้
กินได้
แกงหน่อไม้
ได้
ตำบักหุ่ง
ได้
แกงหมูแกงเห็ดแกงเป็ดแกงไก่
อืม
ได้หมด
ได้เบิด
เออเดี๋ยวมารอบหน้าครับมีโอกาสเดี๋ยวสิให้น้องโชว์ฝีมือให้เบิ่งรอบนี้ผมก็แบบว่าเฮาเฮามาเทื่อแรกเฮาก็อยากเฮ็ดให้แบบเขาประทับใจนะแบบมาอีกเด้ออ้ายจังซี้นะ <laughs> หรือสุดท้ายแล้วสิบอกว่าบ่ต้องมาดอก <laughs> อย่ามาอีกเด้ออ้ายสิว่าบ่จักเนาะ
ถ้าเราใจบ่เย็นกับตัวจักอยู่ว่าสิเฮ็ดแนวใดนี่เด้นี่ตะหลิวนี่
ซอยเลย
เคาะหัวเราโลดแหล้ว อืมสูตรสาวผู้ไทยครับทับกระเทียมมุนๆแล้วก็เอาเปลือกมันใส่เออเอาเปลือกเทียม
ทิม
เอาแต่หัวมันใส่น้องวะ
แม่น
ครับกระเทียมคือจะเอาหัวมันแต่หัวกระเทียมเหรอวะ
เอาหัวกระเทียมใส่
โหคน
อืม
ปวดโพ่ครับน้องน้องน้องไปต่อบ่เป็นเลย
ผิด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 
น้องไปต่อบ่เป็นเลย
บ่อยากเว้านะ เดี๋ยวกินข้าวมีแห้งก่อน
นี่ครับผักหอม
หอมก็ผักก็คน
หอมก็ผักกับข้นนี่แหละว่าซั่นแซ่บกว่าทอดไข่กับไผบัดนี้ข้นคือเก่าแม่นบ่
คนอยู่นะคนเฮ็ดนะ
ข้นคือเก่าข้นเฮ็ดนี่แซ่บกว่าทอดไข่ว่าซั่นโอ้เพิ่นสิบ่เพิ่นสิเอาอันนี้ไปเจียวก่อนนะทุกคนเด้อน้องสิบ่ใส่ในไข่เด้อคือทางเฮาเด้อน้องสิเจียวกระเทียมเพื่อก่อนให้มันหอมซะก่อนแม่นบ่
เอากระเจียวกระเทียมบ่แล้วมันจะหอม
บ่แล้วข่อยใส่น้ำกันแล้วแหละ
เอออันนั้นสูตรเร่งรัด
อืมสูตรขี้คร้านเนาะ
<laughs> ฟงใส่มือไว้เสด็จดึดมานึงแม่นบ่แบบนี้เลยเป็นจังไดเนาะบัดนี้พอสิเป็นแม่สีเรื่องของบ่าวไทยได้บ่เนาะนี่เนาะมีแต่ทอดไข่กับต้มมีนะครับพิจารณาเอา
แม่น
อยากกินหยังให้สั่งเซเว่นเอาน้องวะ
อืม
มาแล้วทุกคนเลยเต็มน้องว่าเต็มนี่คือผ้าโตกเต็มนะเมนูแบบบ้านๆครับนี่เมนูเด็ดทุกคนนี่ทอดไข่ครับ มายามใดก็ต้องให้เฮ็ดให้กินก็คือเมนูทอดไข่น้อยหลาเนาะ
แม่น
ของเพิ่นถนัดครับเฮ็ดแซ่บครับ
ทอดไข่กินเด้อบ่ได้ทอดทิ่มเด้อ
บ่ได้ทอดทิมเด้อว่าซั่น
แม่น
ทอดไข่ได้แต่ห้ามทอดทิมเนาะ
แม่น
เพราะมันบ่ได้กินได้เนาะทอดทิมเนาะ
แม่น
มันบ่ได้กินน้องวะ
เสียดายของ
จะได้ของ
ห้ามทอดทิ้งบ่
อืมมีลาบปลาเบาหน้าคนเดินทางเฮ็ดครับบ่แม่นเบาหน้าสลาดิโอได้เบาหน้าคนเดินทาง
อันนี้ อีเลออันนี้พัด
อันนี้เจียวปู
ป่นกระปูโธ่
ปูแดงแล้วก็ต้มปลานิ่นครับแต่ก็ลวกผักอยู่ในสวนหนองหั่นแหละ มามามาแม่
ก้อยปลานำต้มปลาแน่โอ้
มาเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกันกินหรือบ่นั่นเกียรติแม่กับยายกินหรือบ่
กินแล้วกินแล้ว
โอ้กินหรือบ่
กินแล้วนะ
มามาอีหลามามามานั่งมานั่ง อืม เมนูแบบบ้านๆครับคุณนะ ทอดไข่นี่แหละคักแกะ เอิ้นผู้บ่าวกินข้าวเนี่ยอีหลา
มากินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวกับสาวผู้ไทยบ้านน้องเดินเนาะ
แม่น
โอ้ยสุดๆเลยทุกคนเลย
ซิมก่อนเด้อ
ชิมก่อนชิมก่อนอ่ะเอาให้ตัวชิมก่อนเลย
พลาดพลาดพลาด
อืมเราจะชิมกันก่อนเนาะ เบิ่งครับน้องสิลงมือใส่โอ้เราชิมฝีมือเราก่อนนะ
แม่นลองเบิ่งก่อน
ลองมือก่อนนะจ๊ะ อืมเป็นไงล่ะ
แซ่บคือคนเฮ็ดนี่แหละ
คือเกาแสบคือคนเห็ดว่าสั่นคือเกาเลย มามาทุกคนมามากินข้าวน้ำกันนะครับเด้อ ฝีมือน้องบ่ตกเลยทุกคนนะ ฝีมือน้องบ่เคยตกเลยเฮ็ดกับข้าว
เอายังว่าเจ้าใส่น้องตลอดบ่เจ้ามา
แม่น สุดยอดครับ ครับ
เจ้าผมบ่คอยทีหนึง
ส่วนมากคนบ่มีแขวเพิ่นจะกินได้นี่เด้อทุกคนเด้อ
หิวข้าว
อืมแม่นบ่
มาได้ไหม
คนบ่มีแขวจะกินได้นี่แหละ
กินข้าวน้ำเดียว
ข้าวผมไม่ได้หุงข้าวเจ้าก็มี
บ่เป็นหยังดอกแม่กินอันนี้ก็แซ่บคือกัน
เจียวกระปูนะกินแบบใหม่จิ้มเจียวกระปูหน่อย
กินแบบใหม่
กระปูเอ่อกระปูอันนี้เขาเอิ้นกระปูกระปูแดงเด้อทุกคนเด้อ
เผ็ดเอาใส่พริกหลาย
ถ้าได้ใหม่น่าจะหุงข้าวไว้เฮ้อ
อ๋อแต่งสลานอยู่
ว่าถ้าจะมาอีก
จับจับ
หุงข้าวไว้เฮ้อ
ลึกไปแล้ว
แซ่บหลายผู้ใดบ่แซ่บก็แซ่บเองก็ได้
เบิ่ง เบิ่งเอาเด้อทุกคนเด้อ
อืม
เล่าสิเว้ากับเฮาเสมอว่าเฮาน่ะคำเขาใหญ่ คนหมอนกิวออกกำลังหมูเด้อทุกคนเด้อ
ที่จริงบ่อยากลุกหรอกน้องเพิ่นไล่ล่ะเพิ่นเทน้ำให้ล่ะ
<laughs> น้องแบบเตี้ยน้ำมาแล้วน้องไล่แล้ว
ฟ้าวลุก ฟ้าวลุกแน่ข่อยสิเมี้ยนแล้วว่ะ
โอ้
ปรับมักเลย
ย
อืม
ปรับปักซิบว่าซั่นเว้าถึกใจเด้อหั่นเนาะปรับปักซิบอะเนาะ หวานอยู่บ่น้ำน่ะบ่าว
อืมคลิปก่อน
เป็นจังได
คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้กินมาคลิปนี้ก็ได้กิน สุดยอดน่ารักนะครับผมแบบว่า ดูแลแขกนะแขกมากอะให้กินนะครับเอาซื่อๆซะข่อยมีแห้งแต่เราจับแขวมาเทให้ข่อยแล้ว
จักหน่อยเราก็สิเว้าว่า มานำกันสามคนน้องยินให้แต่เฮาคนเดียวแล้วสิว่าเด้อหั่นเนาะ
แต่อีหลีแม่นบ่น้องเจได้ยินหาอยู่บ่ บ่ได้ยินหาจักคนเนาะ
<laughs>
เทเฮาผู้เดียว
เมื่อวานนี่คือกันนะเพิ่นก็ว่าได้นี่แหละทุกคนเด้อ เฮ็ดไปโลดอีหล่าเอ้ยเอาใจเอาใจผู้เฒ่าเนาะเพราะเพิ่นมีแฮง
บ่ น้องเพิ่นอยากเมียนยามใดเจ้าสิแล้วข่อยได้ฟ้าวเมียนว่านะ เอาอีกจักหน่อยอีกหน่อยนิดนึงนิดนึงนิดนึงเพิ่ง
อีกนิดนึง
อ่า <laughs> นี่ละเบื้องหลังใส่มันมา
อ้าว
อืม
เฮาลืมถามโตอ่าปีนี้นะได้ข้าวเท่าใด
ปีนี้ได้เข้าสี่สิบเจ็ดสอบ
ได้น้อยหรือได้หลาย
น้อย เพราะว่าปีก่อนได้หกสิบเจ็ด
ปีก่อนได้หกสิบเจ็ดสอบ
แม่น
โหหายไปเศร้าหายไปเศร้าพุ่นใด
แม่น
มันเป็นน้ำหยังอีหล่าน้ำลายบ่
น้ำมันท่วม น้ำท่วมตลอดเดะ ปีนี้น้ำท่วมสองสามเทื่อแล้ว
โอ้เดี๋ยวหน้าเจ้ามันเป็นเป็นหน้าไก่ห่วยบ่คือท่วมตลอด
แม่น นาไกโฮย เป็นนาน้ำท่วมได้แถวนั้นนะ เขาลุบหลายปีนี้นะ บ่ค่อยได้เข้า
เป็นหน้าน้ำท่วมปกตินั่นปกตินั่นหน้าเจ้าถ้าแม่นฝนตกบ่หลายเขาสิงามแม่นบ่
งาม
โอ้หน้าน้ำเขาเอิ้นหน้าหน้าน้ำบ่แม่นหน้าโนนแต่
หน้าทงหน้าท่ามเขาเอิญนะ
แม่น
โอ้หน้าทงหน้าท่ามทางนี้เอิ้นนั่นเนาะถ้าแม่นอันหน้าโคกเนี่ยเขางามปีนี้น้ำเขาหลายแต่เจ้านั่นลุบเนาะอุ้ยลุบเป็นสาวเนาะน้องเนาะ
งาม แม่น ลุบ ลุบแรง
รูปมาเลยอันห้วยจงเจ้าอันขี่รถมา
โอ้ห้วยเฮาเฮาขี่ไกลมานะ
แม่นเลย
ห้วยนั่นแหละ
ห้วยนั่นแหละ
โอ้ท่วมหลายได้ปีนี้เห็นอัน
เออท่วมหลาย
บ่าวหวดแล้วเอาลงนั่นโอ้ยเขาเจ้ายางจ้อนสินขาบขามอันนั้นก็ขามห้วยเนาะมันท่วมแห้งอู้ครับลุบว่าซั่นปีนี้เนาะลุบหลายเนาะ
แม่น ลุบหลายปีนี้นะ
อืมไปยามไปเกี่ยวไปนั่นก็ก็ไปเกี่ยวอยู่แต่ว่าไปมัดไปเพียงอยู่แต่ว่า
ไป ไปมัดไปขน
อืมเดี๋ยวมัดเป็นอยู่ติ
เป็น
เออเนาะหลายคนน่ะได้อ้ายเห็นสาวผู้ไทยเพิ่นเฮ็ดเวียกนี่เป็นเบิดทุกคนได้มัดเขานี่เฮามัดบ่เป็นได้
เป็นอะไรของเนี่ยพอกับหมูมา
โอ
ปี้ก่อนนะมีแต่เฮ็ดกับน้องก็มีแต่ทางดำ เกี่ยว ขน น้องมันขับรถก็ได้
แส
พอนะเนี่ย
แสดงว่าปีนี้นะปีนี้นะพ่อเจ้าบ่ได้มา
บ่ได้มา
ทุกปี
แล้วผู้ปีเราเฮ็ดเวียกเจ้ากับเฮ็ด
คุปีเลย
อยู่ไสฮอฮอเราอยู่ไสฮอ
เป็นเสาหลักเลย แม่นบ่
แม่น
เราอยู่ไส
อื
เฮ็ดเวทข้างขึ้นเป็นจันทร์
ม
อืม
พ่อบ่ได้มาทุกคนเอ้ยเราน่ะเฮ็ดเอ่อเฮ็ดเองเบิดเลยเทิงเทิงเกี่ยวเทิงมัดแค่ในแต่จ้างเขาเจ้าไปปั่นบ่เขาเจ้าเอาได้ใดแถวนี้เอาแบบเป็นสอบเพื่อเอาเป็นมัด
แม่น อืม
คือว่าร้อยละห้าบ่
เงินแหน่ เงินก็ได้ เป็นเงินเป็นข้าว
หืม
เอาเงินเอาเงินเธออันสอบเป็นสิบสองพันทางเงินนะ
โอ้ถ้าเงินน่ะสอบละสิบสองพันถ้าเป็นเขาน่ะสิบสอบต่อสอบหนึ่งบ่
ร้อยสอบต่อห้าต่อห้าเปล่า
โอ้เอ้ยก็ถูกดีเนาะร้อยสอบต่อหาเป้าถือว่าถูกอยู่ได้ถือว่าถูกอยู่เนาะโอ้เฮานึกว่าโอ้บ่ได้เห็นเลยบ่ได้เห็นตอนเพิ่นขับรถไถไผเป็นคนขับตัวบ่คือน้อง
น้องขับมา
น้อง
โอ้ตัวเป็นคน
เราอยากขับแล้วมันไม่เท่าเขา
เฮาจักอยู่เป็นหยังน้องจังบ่ให้ตัวขับเราย่านตัวพาเราปีน
<laughs>
<laughs> ตัวก็นั่งท้ายคนขึ้นอย่างเดียวบ่เคย
แม่น ขนแล้วก็แบะแล้วก็ขึ้น ขนขึ้นแบะ
และอันยามไปปั่นคือสิม่วนเนาะคนคือสิหลายเนาะ
หลายอยู่
แต่ว่าอันยามเจ้าปั่นแล้วแล้วเจ้าก็ต้องไปซอยคนที่มาซอยเจ้าคือกันแม่นบ่
แม่น
อืมปั่นเขาเท่านี้เนาะมี
เราไปช่วยเขา เขามาช่วยเรา
อืมคันคันซั้นก็บ่มีไผอยากไปซอยเนาะมันก็ต้องซ่าแฮงกันไปจั่งซี้แหละเนาะ
แม่น
อืมลุบว่าซั่นปีนี้ได้เอ่อสี่สิบปลายปีกายนี่ได้หกสิบปลายเนาะ
โดย ลุบหลายอยู่
ลุบหลายเนาะอืมลุบๆน้องว่า บ่ได้ขายซ้ำเนาะ
ไม่ได้ขาย พอแต่กินนะ กินก็ยังบ่อยู่พอยังซื้อตื้มอยู่
ปกติขายอยู่บ่ไอ้ถามนะ
ขายคันบ่มีอะลีก็
บัดยามเฮาบ่มีเงินเนาะ
บ่มีอะลีเราก็ขาย
พอได้ตูดเขาในเหล้าไปขายเนาะ
แม่น
ปีนี้ก็สิตูดยากเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
ปีนี้คือสิยะแล้วบ่ได้แล้วมีแต่ซื้อตื้มเอา
มีแต่สิซื้อตืมเนาะโอ้แถวนี้เพิ่นเฮ็ดบุญกองเขาคือบ้านอ้ายบ่บุญกองเขาแบบเอาเขาลงวัดแหละยามเฮายามเพิ่นขายแล้วเฮาไปซื้อเอาสิมีบ่
แม่น
นี่คือกัน
มีคือกันเนาะยายเนาะโอ้บุญกองเขามีคือกันเนาะ
มี
โอ
พระเจ้าเฮ็ดแล้วแล้ว
้
เฮ็ดแล้วเลย
โอ้แล้วแหละ
เฮ็ดแล้วเลยเฮ็ด
โอ้
สองจำมือนี่แหละ ปี
โอ้โดยโดยยายบอกว่ามีบุญกองเขาคือกันได้ว่าซั่นอืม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 ปีนี้เพิ่นสิบุญหยังบัดนี้
บุญพระเวทบุญใหญ่เดิน
ว้าวบุญพระเวทเนี่ยต้องจัดสามปีรวดได้เกดเอ้ยอิ่มอิ่มแล้วบ่อีหล่ะอิ่มคักแล้วบ่
อิ่มแล้วอิ่มคักแล้ว
แจ่วกับปูก็แซ่บเนาะ
แซ่บ
ทอดไข่ก็แซ่บต้มปลากับก้อยปลาก็แซ่บเนาะ
แซ่บ แซ่บเบิดคุอันเลย
สมสมใจที่เพิ่นอ่าอยากมาเฮ็ดให้กินอยู่เนาะ
แม่น
สมใจสมใจเพิ่นครับบ่าวนายเรามาเฮ็ดกับข้าวสู่น้องกินน้องก็ว่าแซ่บว่าซั่นเบิ่งนะครับนั่งเล่นครับนั่งตะหมอบตอบขาคุยกันเล่นให้อ่าเว้าง่ายก็ให้มันย่อยนิดนึงเนาะนั่งคุยนั่งหัวกันไปครับกับน้องครับแต่คือมี
แม่น
เอฟ ซี อยากมาอ่าเขาเอิ้นหยังก็อยากมาเที่ยวมาแอ่นบ้านเจ้าได้บ่มาเล่นมาหัวได้บ่
ได้
แบบเพิ่นซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้เจ้าเฮ็ดสู่กินได้บ่
ได้ มาได้เลยจ้า
ได้อยู่เนาะแต่ว่าหากต้องทักบอกก่อนทางเบาหวดก็ได้เนาะเพราะว่าเบาหวดเราก็สิได้พามาเนาะก็ไผอยากมาเยี่ยมบ้านน้องก็มาได้เด้อทุกคนเด้ออ่าสาวผู้ไทยบ้านน้องเดินครับเมืองอาสาพรแต่หลายๆคนอาจจะเห็นเฮาเขียนคลิปว่าเฮาคือบ่ลงคำว่าเมืองเนาะคือเฮาน่ะเขียนบ่ค่อยคล่องเฮาใส่ไมค์คำว่าเมืองแล้วมีคนหลายคนทักเฮาว่ามาอาสาพรเขียนในนี่บ่อ้ายว่าซั่นเฮาก็เลยใส่แค่ว่าสาวผู้ไทยบ้านน้องเดินแล้วก็สะหวันนะเขตเท่านั้นบ่แม่นว่าเฮาบ่อยากบอกชื่อบ้านนะมันเขียนแล้วมันมันมันบ่แม่นน่ะนะมันอ่านแล้วมันบ่แม่นน่ะนะเฮาก็เลยเอ่อบอกว่าบ้านน้องเดินสาวผู้ไทยก็จักกันเบิดทีบแล้วเนาะแถวนี้เนาะ
แม่น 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 บ้านหนองเดิ่น
อืมอืม
เมืองอาสาพร แขวงสะหวันนะเขต
แม่นแขวงสะหวันนะเขตครับไผอยากมาก็มาเด้อทุกคนเด้อมาเยี่ยมน้องได้แล้วก็นี่แหละครับมาหาเบาหวดก็ได้เราก็สิได้พามาถือแล้วก็เราสิได้นัดเนาะนัดน้องได้เนาะน้องเนาะบ่เทื่อเวียกงานน้องก็อาจสิไปหันมานี่แหน่ก็ย้านบ่เจอเนาะมื้อนี้ก็สิจบคลิปส่ำนี้ครับขอบคุณน้องๆหลายๆที่เฮ็ดกับข้าวสู่กินบ่ว่าสิเป็นน้องนายเนาะต้มปลาบ่าวหวดครับมาเลาะมาหลินมาแอ่นนำกันเราก็สิพาไปลุยต่ออีกจักหม่องสองหม่องว่าซั่นแล้วก็น้องเกดพร้อมครอบครัวพร้อมยายนำเนาะแม่ก็ซอยกระจุกกระจุยแล้วเฮ็ดกับข้าวไปกินไปทางแต่เช้าเนาะนัดเพิ่นแต่หังมาสวยครับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้แหละครับบ๊ายบายสวยๆมึงดูอีหล่ะสบายดีงามจักบาทดูสบายดีป๊าดโธ่งามแท้งามว่า
ได้ แม่น